ถึงเวลาหรือยังครับที่ยุคความยิ่งใหญ่ของคริสเตียโนโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่ในโลกฟุตบอลนะครับจะถึงจุดสิ้นสุด และใครล่ะที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนนะครับมี 2 ชื่อครับที่แน่นอนว่าเพื่อนๆจะต้องนึกถึงนะครับคนแรกคลียน เอ็มบัปเป้และคนที่ 2 เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั่นเองนะครับ Football Story by Sunday ครับวันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ 2 คนนี้กันนิดนึงนะครับว่าใครกันแน่ที่จะก้าวขึ้นมานะครับกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกคนต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มของเขาไปนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก matchday 1นะครับที่เพิ่งเปิดศึกกันไปนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็วันอังคารที่ผ่านมานะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้เตะกันไปแล้วนะครับ mbappe ครับทำ2ประตูให้กับ psg ครับเอาชนะยูเวนตุสไปได้2-1นะครับขณะที่ทางฝั่งเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็ทำ2ประตูเช่นเดียวกันนะครับช่วยแมนซิตี้บุกไปเอาชนะเซบีย่า4-0นะครับ2คนนี้นะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่แรงขึ้นมามากๆในช่วง 3-4 ปีหลังนะครับ mbappe อาจจะย้อนไปแก่กว่านั้นหน่อยเพราะว่าเขาแก่กว่า haaland ประมาณปีเศษๆเกือบๆ2ปีนะครับแต่แน่นอนว่า2คนนี้อยู่ในเรียกว่ายุคและก็วัยใกล้เคียงกันอย่างที่สุดเลยนะครับเหมือนเมสซี่กับโรนัลโดเลยครับตอนนั้นเนี่ยยังหนุ่มๆขึ้นมาเนี่ยครับโรนัลโดก็อายุเยอะกว่าเมสซี่ประมาณเกือบๆ2ปีเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับทางช่อง CBS นะครับก็เป็นช่องที่ถ่ายทอดแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ยิงไปยังอเมริกานะครับก็มีอดีตนักเตะนะครับมีกูรูมาพูดคุยกันมีเทอร์รี่ อองรีมีเรโอ เฟอร์ดินานด์มีโอเวน ฮาร์กรีฟนะครับมีโจลอนเลสคอตนะครับก็มีการพูดถึง2คนนี้นะครับทางเทอร์รี่ อองรีเนี่ยเขามองว่าสำหรับเขานะครับเขายังยกให้คลียน mbappe เนี่ยดูเหนือกว่าจริงๆเขาไม่ได้พูดว่าเหนือกว่าหรอกครับแต่เขาบอกว่า choice ของเขาโหวตของเขาเนี่ยจะให้กับ mbappe เหตุผลของเขาก็คือว่าทาง mbappe เนี่ยสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้จบสกอร์ได้นะครับในขณะที่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เนี่ยเขาใช้คำว่าไม่สร้างสรรค์โอกาสแต่ว่าจบสกอร์อย่างเดียวนะครับแต่เขาก็ยกย่องว่า haaland เนี่ยเป็นตัวจบสกอร์ชั้นยอดเลยนะครับถ้าแมนซิตี้เนี่ยได้ haaland มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นแชมป์ไปแล้วก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับของเขาเนี่ยเขามองว่าอย่าง mbappe เนี่ยเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางแต่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เนี่ยเล่นได้ตรงกลางอย่างเดียวนะครับพูดง่ายว่าความหลากหลายความครบเครื่องเนี่ยในมุมมองของเธียร์รี่ อองรีนะครับเขายังยกให้ mbappe เหนือกว่าเพราะฉะนั้นเขายังโหวตและเขายังเลือก mbappe นะครับพูดง่ายว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งนะครับถ้าให้เขาต้องเลือกนะครับแต่ทีนี้เรามาดูสถิติที่น่าสนใจกันนะครับเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าฟุตบอลหลังจากนี้ไปถ้าไม่มีใครรุ่งขึ้นมาแบบเปรี้ยงปร้างนะครับสองคนนี้นะครับน่าจะชิงบัลลงดอร์กันชิงความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกกันโดยไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะคุณดูจากสถิติการทำประตูของ 2 คนนี้นะครับ เอาจากในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักก็ได้นะครับ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับทำ2ประตูเมื่อคืนนี้เขาทำประตูในชปล25 ประตูไปแล้วนะครับ เป็นนักเตะที่ยิงครบ 25 ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ด้วยวัย 22 ปีกับ 47 วันครับ รู้ไหมครับสถิติเดิมเป็นของใคร เป็นของ ทางคลียัน เอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับทำไว้ตอนอายุ 22 ปีกับ 80 วัน หมายความว่า haaland เนี่ยทำลายสถิติของ mbappe ไปเพียง 33 วันเท่านั้นเอง แต่ว่าที่น่าทึ่งนะครับ น่าตกใจมากๆคือ haaland เนี่ยใช้ระยะเวลานะครับเพียง 20 นัดเท่านั้นนะครับ ขณะที่ mbappe เนี่ยใช้ไป 42 นัดนะครับ กว่าจะยิงได้ 25 ประตูนะครับ ซึ่งสถิติของทาง mbappe เนี่ยมันใกล้เคียงกับลีโอเนลเมสซี่มากๆครับ เมสซี่เนี่ยตอนทำได้ 25 ประตูก็ใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับ 42 นัด และวัย 22 ปีกับ 286 วันครับ คือก่อนที่จะเป็น mbappe เนี่ยก็เป็นเมสซี่แหละที่ครองสถิติยิงเร็วนะครับ 25 ประตูนะครับ ถ้าถามว่าคริสเตียโนโรนัลโดล่ะนะครับ ต้องบอกว่าโรนัลโดเนี่ยผมใช้คำว่าโตช้าแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆหลายคนทราบคือโรนัลโดเนี่ยช่วงแรกเขาเป็นปีกแท้ๆเลยนะครับ เป็นปีกเลยค่อยๆ ขยับมาเป็นกองหน้ากึ่งปีกแล้วถึงจะขยับมาเป็นกองหน้าในภายหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยสถิติในช่วงอายุน้อยๆของโรนัลโดเนี่ยถึงมีการทำประตูในชปลที่น้อยมากๆนะครับอย่างไรก็ตามทีนี้เรามาว่ากันที่ haaland กับ mbappe ก่อน ถ้าเราย้อนไปดูคำพูดของอองรีนะครับ อองรีบอกว่าถ้าให้เขามองเนี่ยก็คือ mbappe เนี่ยครบเครื่องกว่าเล่นได้ซ้ายขวาตรงกลางแอสซิสต์ได้นะครับยิงประตูเองก็ได้นะครับ ความน่าทึ่งก็คือว่าแม้ว่า mbappe นะครับจะมีการใช้เวลาจำนวนนัดมากกว่านะครับกว่าจะยิงได้ถึง 25 ประตู แต่จนถึงตอนนี้นะครับ mbappe ลงสนามในชปลไปทั้งสิ้น 54 นัด เขายิงได้ 35 ประตู อาจจะเป็นค่าเฉลี่ยที่ดูแล้วเนี่ยน้อยกว่าทาง haaland ก็จริง แต่เขามีแอสซิสต์ที่เยอะมากๆนะครับเขาแอสซิสต์ไปแล้วถึง 20 ประตูด้วยกันนะครับ หมายความว่าภายใน 54 นัดของ mbappe ครับ mbappe มีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงถึง 55 ลูกด้วยกันครับ แบ่งเป็นยิง 35 และแอสซิสต์อีก 20 เฉลี่ยแล้วครับ 1 นัดอย่างน้อยๆเนี่ย mbappe ต้องมีส่วนร่วมโดยตรงกับประตู 1 ประตูนะครับ ขณะที่ haaland แน่นอนครับแอสซิสต์ของเขาน้อยเพราะเขาคือตัวจบสกอร์โดยอาชีพนะครับ 20 นัด ยิงไป 25 ประตู กับอีกเพียง 3 แอสซิสต์แต่นั่นก็เป็นค่าเฉลี่ยที่โคตรมหาศาลแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วในอนาคตเนี่ยสองคนนี้จะสามารถทำลายนะครับสถิติของทางเมสซี่หรือว่าทำลายสถิติของโรนัลโดได้หรือเปล่าครับ ต้องบอกว่าตอนนี้โรนัลโดยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่ทำประตูในชปลมากที่สุดนะครับ 140 ประตูนะครับ โดยใช้เวลาไปทั้งสิ้น 183 นัดนะครับ อันดับที่2เลโอเนลเมสซี่นะครับยิงไปทั้งสิ้นนะครับ 125 ประตูนะครับ โดยใช้เวลาไป 157 นัดนะครับ ค่าเฉลี่ยของโรนัลโดนะครับ 0.77 ประตูต่อนัด ส่วนเมสซี่ครับ 0.8 ประตูต่อนัดหมายความว่าเมสซี่เนี่ยมีค่าเฉลี่ยประตูต่อนัดเนี่ยสูงกว่าโรนัลโดอยู่นิดๆนะครับ ซึ่งด้วย rate เนี่ยนะครับด้วยจำนวนนัดด้วยอายุเนี่ยนะครับต้องบอกว่า haaland ถ้าคุณยิงได้นะครับปีละ 10 ลูกนะครับในชปลไปทุกปีนะ ได้เล่นชปลทุกปี แล้วก็ยิงไปปีละ 10 ลูก 10 ลูกเนี่ยนะครับภายในเวลา 10 ปีครับ haaland จะทำลายสถิติ หรือว่าขึ้นมาทาบลีโอเนลเมสซี่นะครับและจ่อสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดครับถ้า 2 คนนี้ไม่ยิงเพิ่มนะครับซึ่งด้วยวัยเนี่ยต้องบอกว่ามันก็คงจะเพิ่มไปได้อีกไม่มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย rate นี้ถ้า haaland ยังคงความคงเส้นคงวาเอาไว้ได้และรักษาสภาพร่างกายไว้ได้ ก็มีโอกาสทีเดียวนะครับที่เขาจะทำลายสถิติของเมสซี่หรือขึ้นไปทาบโรนัลโด้ครับในขณะที่ mbappe ครับต้องบอกว่า mbappe เองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอาจจะมีค่าประตูเฉลี่ยเนี่ยอาจจะน้อยกว่าทาง haaland นะครับแต่อย่าลืมว่าตอนนี้เขายิงไปแล้ว 35 ลูกนะครับจากการลงเล่น 54 นัดมีค่าเฉลี่ยที่ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นในอนาคตไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า 2 คนนี้นะครับถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เกิดอะไรขึ้นซะก่อนนะครับสถิติสูงสุดของเมสซี่กับโรนัลโดอาจจะต้องเสียวๆแล้วว่าโดนทำลายครับแต่แน่นอนครับนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะเท่านั้นครับคุณจะต้องมีเรื่องของความสำเร็จนะครับผลงานในฤดูกาลนั้นที่มันโดดเด่นมากๆนะครับเพื่ออาจจะก้าวไปถึงการเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์นะครับหรือว่าคว้าแชมป์ชปลอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องมารอดูกันในอนาคตครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า 2 คนนี้ครับจะก้าวขึ้นมาทดแทนโรนัลโดและเมสซี่ได้อย่างแน่นอนครับและเพื่อนๆล่ะครับถ้าให้ต้องเลือกระหว่างคีเลียน เอ็มบัปเป้และเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เพื่อนๆจะเลือกใครและชื่นชอบใครมากกว่ากันลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับวันนี้ครับ Football Story by Sunday ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ